8 เฉดสีนะคะที่ทำให้เราดูแล้วรู้สึกอยากจะกินอาหารกับสีที่เราดูแล้วรู้สึกว่าไม่อยากกินอาหารเลย ไปดูกันค่ะว่ามีสีอะไรบ้าง ค่ะเราก็จะมาดูกันนะคะ8เฉดสีเนี่ยเพิ่มแล้วก็ลดความอยากอาหารก่อนอื่นนะคะขอให้ทุกคนนะคะ พร้อมแล้วใช่ไหมคะกับการที่เราจะ เรียนรู้ไปพร้อมๆกันกับซินนะคะสำหรับสายอาหารนะคะทำปกคลิปอาหารเรามาดูกันเรื่องของสีนะที่ซินไปศึกษามาและนำมาแบ่งปันในวันนี้นะคะ8เฉดสีเพิ่มลดความอยากอาหารนะคะ CinChannel สอนใช้ Canva นะคะอันนี้ซินทำบนเว็บไซต์ Canva นะคะสีที่1ก็คือสีของ มะเขือเทศนั่นก็คือสีแดงนั่นเองค่ะ สีแดงนี้นะคะเมื่อเราดูแล้วเราจะมีความรู้สึกร้อนแรงมีความรู้สึกอุดมสมบูรณ์รู้สึกตื่นเต้นรู้สึกได้ถึงความรักนะคะ สมองของเรานะคะจะสั่งการเมื่อเห็นสีของสีแดงว่า รสชาติอาหารรสชาตินี้ต้องเป็นรสชาติอร่อยสีต่อมาก็คือสีเหลืองนั่นเองค่ะสีเหลืองนี้จะให้ความรู้สึกมีความสุขสดชื่นร่าเริงนะคะเมื่อสมองเห็นสีสันสีเหลืองบนเขาเรียกว่าบนอาหารก็จะมีความรู้สึกว่าดูน่าอร่อยนะน่าลองกินดูอย่างเงี้ยค่ะ สีต่อมาสีที่3นะคะก็คือสีส้มนะคะ เมื่อ เรานะคะใช้สายตามองดูสีส้มเราจะมีความรู้สึกอบอุ่นสดชื่นกระฉับกระเฉงนะคะแล้วสมองนะคะเมื่อเห็นแล้ว เขาก็จะสั่งว่า อาหารเนี่ยมันต้องเป็นอาหารที่อร่อยแล้วก็มีประโยชน์แน่ๆเลย ในส่วนต่อไปก็จะเป็นสีเขียวนะคะสีเขียวนี้จะให้ความรู้สึกเป็นธรรมชาติ ปลอดภัยแล้วก็สดชื่นเพราะว่าเป็นสีที่มาจากธรรมชาติใช่ไหม แล้วสมองของเรานะคะก็จะบอกว่ามันเป็นอาหารที่มีประโยชน์แล้วก็ลดความอ้วนทำให้ร่างกายเราแข็งแรงสีนี้นะคะเหมาะสำหรับนะคะ ที่จะ เป็นอาหารสายคลีนอาหารที่แบบลดความอ้วนนะเขาจะรู้สึกว่ากินแล้วไม่อ้วนนะคะรู้สึกปลอดภัยนะ ต่อไปนะคะจะเป็นสีขาวนะคะสีขาวนี้เราดูแล้วเราจะมีความรู้สึกบริสุทธิ์อ่อนโยนแล้วก็ปลอดภัยนะคะสมองจึงสั่งการไว้ว่าเมื่อเห็นสีขาวจากเค้กหรือว่าวิปครีมเนี่ยมันมีความรู้สึกอยากจะกินแล้วก็มีความไว้ใจได้แต่พอกินเสร็จเท่านั้นแหละค่ะทุกคนคะก็มีความรู้สึกว่า กินเยอะมากไปไหมเดี๋ยวจะอ้วนนะคะ ต่อไปนะคะเราก็ไปดูกันค่ะว่าสีที่ดูแล้วนะคะทำให้มีความรู้สึก โอ้เบื่ออาหารไม่อยากจะกินมีสีอะไรบ้างไปดูกันค่ะ สีที่มีความรู้สึกเบื่ออาหารนะคะแล้วก็ไม่อยากจะกินก็คือสีม่วงนะคะสีม่วงเนี้ยค่ะ สำหรับความรู้สึกการมองทางด้านอาหารนะคะมีความรู้สึกว่ามันสกปรกแล้วก็มีพิษสมองจึงลดความอยากอาหารนะคะว่าอุ้ยไม่น่ากินอย่าไปกินนะอันตรายอะไรประมาณนั้นนะคะสีฟ้ากับสีน้ำเงินนะคะจะให้ความรู้สึกสบายผ่อนคลายเป็นอิสระฉะนั้นแล้วสีฟ้านะคะจึงไม่เหมาะที่จะทำเป็น รูปแบบของสีของอาหารเนาะเพราะว่าสมองเมื่อร่างกายของเรามันรู้สึกผ่อนคลายสบายและเป็นอิสระแล้วนะคะความอยากอาหารแน่นอนค่ะว่าไม่มีนะคะ แล้วสีต่อไปนะคะคือสีดำสีดำเนี่ยเขาก็บ่งบอกแล้วว่าเขาเป็นบุคลิกที่แบบสุขุมนะคะมีความรู้สึกแบบว่าน่ากลัวไม่ปลอดภัยสมองก็จะสั่งการว่าเมื่อเราเห็นสีดำบนอาหารแล้วจะรู้สึกว่า กินดีไหมอาหารเนี่ยมันจะมีพิษหรือเปล่านะคะแล้วก็เป็นการลดความอยากของอาหารไปด้วยนั่นเองค่ะ ดูตัวอย่างช่องนะคะที่ทำ อาหาร วันนี้นะคะซินยกตัวอย่างมา1ช่องนะคะก็คือช่อง Miss ก้นครัวนะคะ Miss Polly Channel ค่ะ ช่องของพี่พอลลี่นั่นเองค่ะเพราะว่าพี่พอลลี่นะคะได้ ให้คำแนะนำกับซินเนาะว่า มีเทคนิคอย่างไรในการทำปกคลิป สำหรับสายอาหารเพราะซินก็ไปดูนะคะว่า จริงๆแล้วนะคะแรกเริ่มของทุกคนในการทำปกคลิปบน YouTube นะคะ เขาเรียกว่าจะไม่มี หลักจิตวิทยาแต่เราจะเริ่มศึกษาเมื่อเราเริ่มชำนาญการทำคลิปมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนั่นเองค่ะฉะนั้นแล้วใครที่เป็นมือใหม่นะคะไม่ต้องตกใจนะคะว่าจะรีบไปเปลี่ยนปกคลิปไหมหรืออะไรยังไงให้ค่อยๆเปลี่ยนไปทีละสเต็ปในทุกๆวันที่เราทำคลิปขึ้นใหม่ในทุกๆวันนั่นเองค่ะ อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวของน้องซินนะคะ หลังจากที่ซินไปส่องนะคะก็จะสังเกตนะคะว่าพี่พอลลี่นะคะก็จะใช้ตัวหนังสือนะคะ สีแดงผสมขาวบ้างสีเขียวสีส้มนะคะตามหลักจิตวิทยาที่ว่าไว้ เป๊ะๆเลยค่ะเกี่ยวกับเรื่องของ สีที่เพิ่มความอยากของอาหารนะคะทำให้เรารู้สึกอยากจะกิน แต่สิ่งสำคัญในการทำปกคลิปนะคะหรือว่าทำคลิปเนาะ ก็คือรูปภาพของอาหารนะคะพี่พอลลี่จะ ถ่ายชัดเจนนะ ทีนี้นะคะซินก็จะให้ดูตัวอย่างเนาะ สำหรับ ไอเดียมือใหม่อย่างเราๆกันนะคะว่าจะมีวิธีการวางองค์ประกอบหรืออะไรยังไงเนาะ แต่เดี๋ยวก่อนนะคะลืมไปของพี่พอลลี่นะคะสังเกตนะคะว่าแต่ก่อนนะคะทุกคนไปดูได้นะพี่พอลลี่อ่ะคืออันนี้คือซินขออนุญาตพี่พอลลี่ <laughs> อันนี้คือซินขออนุญาตพี่พอลลี่แล้วนะคะเรียบร้อยนะคะมิสก้นครัวนะคะทุกคนไม่ต้องตกใจนะคะว่าเอามาได้อย่างไรนะคะ <laughs> อันนี้คือ สังเกตดูนะคะว่าพี่พอลลี่เนี่ยจะ เริ่มทำแบบ personal branding เนาะก็จะมีหน้าสวยๆของคุณพี่นะคะอยู่ จุดเดิมเลยนะคะจริงๆแล้วเขาเรียกว่าไม่จำเป็นต้องทำแบบนี้ก็ได้แล้วแต่ความชอบความสะดวกของแต่ละคนนะคะอันนี้คือเราไม่ว่ากันนะ แต่ว่าก่อนหน้านั้นนะคะพี่พอลลี่ไม่ได้ เขาเรียกว่าใส่ personal branding ของตัวเองทุกคนไปดูและไปศึกษาดูได้นะคะว่า จริงๆแล้วในการเริ่มต้นครั้งใหม่ของเราทุกๆคนนะคะ มันย่อมมีข้อผิดพลาดเสมอเพราะว่าเราจะต้องพัฒนาตัวเราเองไปทุกๆวันทุกเรื่อยๆเนาะมันไม่มีอะไรที่ perfect และสมบูรณ์แบบนะคะเป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ ทีนี้นะคะก็อย่าลืมกด subscribe นะคะกดติดตามช่อง CinChannel ด้วยนะแล้วก็ช่องพี่พอลลี่นะเรื่องอาหารนะคะไปดูได้เลย อันนี้คือตัวอย่างของ ภาพปกคลิปเนาะที่ซินทำให้ทุกคนดูนะคะว่า สำหรับเราเป็นมือใหม่เนี่ยเราจะทำยังไงดีคะน้องซิมในส่วนตัวของซินนะคะก็คือจะใช้สีแดงเลยแหละ ใช้สีแดงในการทำตัวหนังสือแล้วก็สีเหลืองเป็น background แล้วก็จะใส่รูปของตัวเองมาไปส่วนนี้แล้วก็รูปภาพถ่ายของอาหารนะคะไว้ตรงส่วนหนึ่งเราจะไม่รวมไว้ที่กระจุกเดียวกันคือต้องแยกเป็นสัดส่วนให้เขานะคะ แล้วก็ที่ซินเขียนไว้นะคะ0303นั่นก็คือ เป็นพื้นที่ระหว่างนะคะในการใส่ข้อความหรือจะใส่คำสำคัญตรงนั้นเพราะว่ามันเป็นจุดที่ YouTube เขาแสดงตัวเลขเวลาบนหน้าจอนะคะข้อความมันก็จะหายไปทุกคนสังเกตได้นะมันจะมีคลิปหนึ่งของซินหรือหลายคลิปนี่แหละซินทำปกคลิปแล้วใส่ข้อความลงไปทั้งท้ายๆอย่างเงี้ย มันบังค่ะ อ่านไม่จบอ่านไม่หมดเลยนะคะ ข้อความมันจะขาดหายไป และในส่วนตัวอย่างที่2นะคะที่ซินทำให้ดูนะก็เปลี่ยนจากเป็นพื้นหลังสี่เหลี่ยมนะคะเป็นใส่บรัชแทนนะ พิมพ์เอาในองค์ประกอบนะคะบนเว็บไซต์ Canva นะนี่ซินทำบน Canva นะคะ แล้วแบบที่ แบบที่3นะคะแบบที่3ที่ซินทำก็คือเปลี่ยนตำแหน่งบ้างจากซ้ายไปขวานะคะเผื่อมีพี่น้อง เผื่อมีพี่น้องอยากจะถามว่าอ้าวน้องซิน มัน ทำเขาเรียกว่ามันเปลี่ยนซ้ายไปขวาไม่ได้เหรอเปลี่ยนขวาไปซ้ายไม่ได้เหรอเปลี่ยนได้นะคะทุกคนทำได้ เอาตาม สะดวกของแต่ละคนดีกว่าเนาะ และในส่วนนี้นะคะก็คืออีกแบบนึงก็คือการทำตัวหนังสือโค้งนะคะตามรูปภาชนะของ เขาเรียกว่าของอาหารอันนี้เป็นจานโค้งเนาะซินก็ทำแบบนี้นะคะก็จะมีรูปเราแล้วก็ทำแบบนี้ ค่ะก็จะประมาณนี้นะคะ แต่ขอบอกก่อนนะคะว่า มันไม่มีกฎตายตัวในการที่จะ ทำปกคลิป YouTube นะคะสายอาหารนะสำหรับสายอาหาร มันขึ้นอยู่กับ พี่ๆนะคะพี่น้องทุกคนว่ามีความคิดเห็นมีความชอบส่วนตัวอะไรยังไง ซินขออนุญาตแบ่งปันนะคะในส่วนของเรื่องของสีนะคะเราไปสรุปอีกครั้งหนึ่งค่ะว่า สี5สีนะคะที่ ควรจะนำมาทำบนปกคลิป YouTube นะคะเป็นข้อความอะไรแบบเนี้ยมีสีอะไรบ้างแล้วอีก3สีที่ไม่ควร ทำเลยมีสีอะไรบ้างนะคะอันนี้มันไม่ใช่กฎตายตัวนะคะแต่เป็นหลักจิตวิทยาที่ผู้เชี่ยวชาญนะคะเขานำมา แบ่งปันให้เราได้เรียนรู้และศึกษาไปด้วยกันค่ะ สีที่1ก็คือสีแดงนะคะ สีที่2คือสีเหลือง สีที่3คือสีส้ม สีที่4คือสีเขียว สีที่5ก็คือสีขาวนะคะ5สีเนี่ยค่ะที่ทำให้เราเห็นแล้วรู้สึกอยากจะกินอาหารนะคะ <laughs> แล้ว3สีสุดท้ายนะคะที่เราดูแล้วเรารู้สึกไม่อยากจะทานอาหารนะคะก็คือสีม่วง แล้วก็สีน้ำเงินสีฟ้าแล้วก็สีดำนั่นเองค่ะเรานะคะได้มาพูดคุยกัน แบ่งปันความรู้กันเรื่องของเฉดสี8สีนี้นะคะแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะซินก็หวังว่า คลิปนี้นะคะจะสามารถนำไปต่อยอดให้พี่น้องนะคะที่ทำคลิปสายอาหารนะคะได้เรียนรู้แล้วก็ได้รู้จัก เฉดสีที่จะนำไปใช้ทำปกคลิป YouTube กันนะคะ ใครนะคะมีคำถามหรือข้อสงสัยต่างๆเกี่ยวกับการใช้งาน Canva นะคะสามารถสอบถามซินมาได้นะคะที่ใต้คอมเมนต์หรือมีคำแนะนำเพิ่มเติมก็สามารถแนะนำได้ค่ะซินยินดีนะคะ ในส่วนนี้นะคะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของซินนะซินคิดว่าการเลือกสีนั้นจะช่วยให้คนนั้นมีความสนใจเรามากขึ้นนะคะ มันเป็นแค่องค์ประกอบใดองค์ประกอบหนึ่งนั่นเองนะคะ ก็ที่เหลือขึ้นอยู่กับพิจารณาของพี่น้องทุกคนนะคะว่าจะนำไปปรับใช้ไหม พี่น้องท่านใดนะคะ ถ้าต้องการเป็นไฟล์ PDF นี้นะคะ สามารถแอดไลน์ซินมาได้ค่ะเดี๋ยวซินส่งไปให้นะคะในทางไลน์ค่ะวันนี้ CinChannel สอนใช้ Canva ไปก่อนนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย